บิ๊กซีสวัสดีครับบิ๊กซีมาร์เก็ตสวัสดีท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามีพัดลมนะครับผมของยี่ห้อชาร์ปนะครับผมมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนนาน 3 ปีกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับจากราคาปกติ 759 บาทนะครับวันนี้เราจัดรายการกันเพียงแค่ 738 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับหน้าร้อนนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ลูกค้าก็ สนใจนะครับเข้ามาเลือกซื้อพัดลมของยี่ห้อชาร์ปได้เลยนะครับผมเรามีนะครับทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นตัวตั้งโต๊ะนะครับปรับระดับความสูงไม่ได้นะครับผมหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแวะเข้ามาดูที่จุดขายของเราได้นะครับ ครับผมจะเป็นทางด้านตัวที่2นะครับวันนี้นะครับจะเป็นตัวชาร์ปเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ขนาด 16 นิ้วนะครับปรับระดับได้นะครับตัวนี้นะครับพิเศษนะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับกันวัน2วันด้วยกันนะครับจะเป็นทางด้านวันที่2และวันที่3นะครับผมสำหรับราคาปกตินะครับ859 บาทนะครับ2วันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผมเหลือเพียง818 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแวะเข้ามา เลือกชมสินค้าได้นะครับที่จุดขายแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่3นะครับอันนี้จะขนาด 18 นิ้วกันเลยนะครับปรับระดับได้4ระดับนะครับจัดรายการนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมจัดรายการ3วันนะครับวันที่1วันที่2และวันที่3นะครับเหลือเวลาแค่2วันเท่านั้นนะครับจากราคาปกตินะครับ 1,470 บาทเหลือ1128นะครับ1,128 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับอันนี้จะเป็นขนาด 18 นิ้วเลยนะครับตัวใหญ่มากนะครับฐานมั่นคงนะครับมีระบบความปลอดภัยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแวะเข้ามาชมสินค้าที่ Big C Market สาขาสายไหมทั้ง3รุ่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเรานะครับก็ขอบคุณนะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับที่เข้ามาเลือกใช้บริการที่ Big C Market สาขาสายไหมของเรานะครับ Big C สวัสดีครับ